สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับตัวละครนักดาบผมนะครับว่ามีแนวทางนะครับเล่นอะไรยังไงบ้างอัพ skill อะไรยังไงบ้างนะครับ นักดาบผมนะครับมาตอนนี้นะครับเลเวล97นะ อย่าลืมฝากร้านเติมเกม Majestic เพื่อนๆไว้ด้วยนะครับเติมเร็วปลอดภัยมั่นใจได้ 100% ไม่มี refund จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเปิดทำการ 24 ชั่วโมงสามารถคลิกลิงก์ได้ที่ใต้คลิปสแกนบาร์โค้ดได้ที่หน้าจอไม่ว่าเพื่อนๆจะเติมเกมไหนก็แล้วแต่ให้คิดถึงร้านเติมเกม Majestic เป็นร้านแรกนะครับฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับผมสำหรับร้านเติมเกม Majestic นะครับเพื่อนๆครับสะดวกรวดเร็วแน่นอนครับ สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PINK ARKAZA นะครับถ้าชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง PINK ARKAZA ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่อยากจะสนับสนุนช่องของผมนะครับสามารถสมัครสมาชิกนะครับได้ที่ตรงนี้เลยนะครับหรือว่านะครับสนับสนุนผมผ่านทิปมีก็ได้นะครับได้ที่ตรงนี้ครับหรือไม่ประสงค์ออกนามนะครับเพื่อนๆครับตรงนี้ก็ได้นะครับหรือข้างใต้แชทตัวรูปตัว S ตอนที่ผมขึ้นไลฟ์สดก็ได้นะครับไม่ว่าช่องทางไหนก็แล้วแต่เพื่อนๆครับมั่นใจได้เถอะครับว่ามาถึงผมแน่นอนทุกช่องทางนะครับฝากเพื่อนๆมาด้วยนะครับผม ครับเมื่อครับอย่างแรกเลยเราจะมาพูดนะครับถึง skill นักดาบกันก่อนครับ skill นักดาบตรงนี้นะครับเลเวลนะครับ55นะครับคุณนะครับจะได้ skill หมู่ส่วนก่อนที่เพื่อนๆนะครับยังไม่ได้ skill หมู่ก็ใช้ skill นะครับเดี่ยวไปเรื่อยๆใช้ตามเลเวลนะครับเปลี่ยนไปเรื่อยๆการใช้ skill ของนักดาบนะครับใช้เพียง1 skill เท่านั้นไม่ว่านะครับตอนคุณเลเวลอะไรก็แล้วแต่คือใช้ skill นะครับที่สูงที่สุดนะครับไล่มาเลยไล่มาทีละ skill เลยนะครับอย่างเงี้ยครับไล่มาเลยนะครับไล่มาไล่มาเรื่อยนะครับจนถึง skill level 55นะครับพอถึงเลเวล55เนี่ยนักดาบนะครับจะเป็น skill หมู่คือ skill หมู่ของนักดาบนะครับมันจะเป็นอยู่ที่อยู่ข้างหลังทั้งหมดเลย แล้วข้อดีของนักดาบนะครับ skill ของนักดาบคืออะไรทุกครั้งนะครับที่คุณนะครับเลื่อนขั้นนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับคุณจะโดนนะครับ6เป้าหมายนะครับเดี๋ยวถึงเวลามาลอง skill นี้เลยว่าโดนกี่เป้าหมายนะครับอันนี้ผมยังไม่ลองเลยนะครับเพราะว่านะครับ skill แต่ละ skill ของนักดาบนะครับโดนเป้าหมายไม่เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนคนไหนยังไม่รู้นะครับ skill ตัวนี้นะครับโดน6เป้าหมาย skill ตัวนี้นะครับโดน7เป้าหมายเดี๋ยวผมจะมาลอง skill นี้ให้ดูนะครับว่ามันโดนกี่เป้าหมายนะครับ skill รูปเสือนะครับ พอเราดูนะครับว่าเราโดนกี่เป้าหมายดูโดนยังไงครับก็ไหมครับเรานะครับที่ทำเซตตรงนี้มาเราจะเห็นค่าปิดชีพใช่ไหมครับระดับปิดชีพตรงนี้ให้คุณดูจากระดับปิดชีพนะครับ เวลาเราคีนะครับว่านะครับมันขึ้นนะครับตัวขาวกี่อันนี่ครับ 1 1 2 3 4มาดูตัวละครนะครับดูดีลองดูสักแป๊บหนึ่งนะครับลองดูสักแป๊บหนึ่งว่ามันขึ้นกี่ เท่าไหร่นะครับ5 6หรือว่าตัว monster มันน้อยไป ขึ้นกี่เป้าหมาย 5เป้าหมายล่าสุด6นะครับ6เป้าหมายเห็นไหมครับ6เป้าหมายนะ นี่6เป้าหมายนะครับ ก็คือ skill ตัวนี้ผมยังไม่ได้ทำ skill แท้นะครับนะครับ6เป้าหมายนะครับ skill แท้ของผมนะครับเป็น skill นะครับตัวนี้ครับ พยัคฆ์คำรามกับวิญญาณโหยหวนนะครับพยัคฆ์คำรามกับวิญญาณโหยหวนคือตัวไหนครับ นี่ครับพยัคฆ์คำราม วิญญาณโหยหวนนะครับเพราะฉะนั้น skill เนี่ยครับก็โดน6เหมือนกันนะครับ skill นี้โดน6เป้าหมายเหมือนกันนะครับ มาดูครับ skill นี้ล่ะ นี่ครับ skill นี้นะครับ ทุก skill ข้างหลังของนักดาบนะครับเป็น skill หมู่ทั้งหมดเลยนะครับ ดูตอนคีนะครับ พอเราคีนะครับนักดาบคือมันจะไม่ขึ้นนะครับไม่ขึ้น damage นะครับมันจะไม่ขึ้น damage นะ มันจะไม่ขึ้น damage ตัวสีแดงครับแต่ว่าเราจะเห็น damage ปิดชีพครับ1 2 3 4 5 5เป้าหมายนะครับ1 2 3 4 5เห็นไหมครับ5เป้าหมาย ตัวนี้ขึ้น5เป้าหมายนะครับ1 2 3 4 5ชัดเลยนะครับ5เป้าหมายเพราะฉะนั้นนะครับ skill ของนักดาบนะครับเพื่อนๆครับตัวนี้นะครับจะขึ้น5เป้าหมายนะครับตัวนี้จะเป็น6เป้าหมายตัวนี้นะครับจะเป็น6เป้าหมายส่วนตัวนี้นะครับจะเป็น7เป้าหมายนะครับ skill นักดาบข้างหลังนี้จะเป็น skill หมู่หมดเลยแล้วก็เลือกใช้นะครับเพียง skill เดียวเท่านั้นนะครับนักดาบนะส่วนตีคนนะครับผมแนะนำนะครับให้เป็น skill เดี่ยว skill ตัวนี้นะครับนี่ครับ2ตัวนี้นะครับ skill เดี่ยวที่ดีนะที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับล่าสุดก็คือผมใช้ตัวนี้อยู่ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้ตัวนี้มาให้ใช้ skill ตัวนี้นะครับ skill ตัวนี้นะครับมันจะลีลาไม่เยอะนะครับสำหรับ skill ตัวนี้นะตัวนี้นะครับก็จะลีลาเพิ่มนะเร็วกว่าตัวนี้สักหน่อยหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นนะครับ skill นะครับของนักดาบนะครับก็ประมาณนี้นะครับวิธีว่าเรานะครับจะได้ตีกี่เป้าหมายนะครับทีแรกเราก็นึกว่าตี5เป้าหมายนะครับที่ไม่ใช่นะครับคือเพิ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับตาม level skill นะครับ นี่ครับเรามาดูตัวนี้นะครับตัวนี้จะโดนทั้งหมดนะครับ7เป้าหมายนะครับถ้าเกิดว่าคุณทำแท้ด้วยนะครับมันจะโดนทั้งหมดนะครับ8เป้าหมายเลยนะครับสำหรับ skill นักดาบตรงนี้นะครับก็เลือกใช้นะครับตามเลเวลได้เลยส่วนลมปราณแบบลมปราณนักดาบเนี่ยอัพง่ายมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เล่นมารอบเลเวลแรกๆเลยให้คุณอัพนะครับตัวนี้เป็นหลักแล้วตัวนี้ต่อแล้วครับตัวนี้ต่อครับแค่นี้เองนะครับนักดาบนะครับส่วนปราณตัวนี้เป็นปราณโกรธเดี๋ยวเราจะอธิบายกันทีหลังทำไมนะปราณโกรธถึงสำคัญสำหรับนักดาบสายฟาร์มนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นนักดาบสายอื่นอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าคุณจะอัพยังไงส่วนปราณตัวนี้นะครับเป็นปราณนะครับคลิปราณตัวนี้เป็นปราณคลิเอ้ยไม่ใช่ปราณคลิปราณสะท้อนขออภัยครับส่วนตัวนี้ครับเป็นเจาะเกาะนะครับตัวนี้ครับเป็นปราณคลิส่วนตัวนี้นะครับเป็นกันกังฟูก็คือการเวทนั่นเองส่วนตัวนี้นะครับสร้าง damage เพิ่มเติมครับเป็น damage หมดเลยตัวนี้ครับก็จะสร้าง damage เพิ่มเติมเช่นกันนะครับสำหรับนักดาบนะครับให้คุณจำ2 skill นี้ไว้หลักๆเลยตัวนี้เป็นการกายภาพส่วนตัวนี้นะครับเป็นการกังฟูนะครับ2ตัวนี้คุณสามารถนะครับเอาแบ่งแยกนะครับมาใส่ตัวนี้ได้ถ้าเกิดว่าในกรณีคุณนะครับการกายภาพไม่พอการกังฟูไม่พอเอา2ตัวนี้ครับ stack เกิดมันไม่พอใช่ไหมแต้มมันไม่พอใช่ไหมครับก็ให้คุณนะครับแยกตัวนี้มาใส่ตัวนี้แยกตัวนี้มาใส่ตัวนี้เอาไปแค่1พอเพราะฉะนั้นมันเป็นโอกาสการติดครับส่วนปลานะครับโกรธนะครับสำคัญที่สุดกับไม่ที่สุดแล้วกัน ปานคีสำคัญที่สุดนะครับแล้วก็รอมาโดยปานโกดแล้วก็ปานตัวนี้ครับ ส่วนปานแม่นยำตัวนี้นะครับคุณจะใช้ก็ต่อเมื่อตอนที่คุณไปตีคนนะครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไปตีคนครับคุณก็อัพปานตัวนี้ไปเยอะๆนะครับมันจะได้ตีโดนแม่นๆทำไมนะครับปานโกดถึงสำคัญครับเพราะนะครับเพราะว่าปานโกดนะครับมัน combo นะครับกับเสื้อนะครับเสื้อน้ำแนะนำนะครับสำหรับสายฟาร์มผมแนะนำให้เพื่อนนะครับออฟเสื้อเป็นเสื้อน้ำแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆบางคนนะครับเป็นสายฆ่าคนจะออฟเป็นเสื้อไฟก็ได้คือการ damage ทั้งหมดนะครับก็คือมันเป็นการ damage ตัวนี้ครับ มาดูตรงนี้ได้เลยครับ นี่ครับ ป้องกัน เพิกเฉยนะครับเพิกเฉยนะครับต่อการป้องกันนะครับตรงนี้เลยแบบนี้เลยนะครับ นี่เลยครับยิ่งบวกเยอะนะครับคุณก็จะได้เยอะนะครับเพิ่มนะครับเพิกเฉยต่อการป้องกันนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับก็คือ ป้องกัน damage แบบเจาะเกราะนะครับหรือทุกอย่างเลยประมาณนะครับแต่ผมไม่แน่ใจนะครับว่าป้องกันทุกอย่างป่ะแต่ป้องกันนะครับ monster ให้ตีเบาลงคนให้ตีเบาลงครับประมาณนี้นะครับสำหรับเกราะนะครับถ้าเกิดว่าใครเป็นสาย PVP แต่ผมแนะนำนะครับคุณดูลองดูนะครับปานโกรธผมนะครับเห็นไหมครับผมจะโกรธอยู่ตลอดเวลาเลยไม่รู้โกรธอะไรใครนักหนานะครับตอนนี้นะครับคือปานโกรธเราจะเด้งเร็วมากเพราะฉะนั้นนะครับเราก็เลยจำเป็นนะครับจะต้องอัพปานโกรธให้เต็มแล้วทำไมนะครับปานโกรธเราเต็มให้เต็มไวๆแบบนี้แล้วมันดียังไงครับเมื่อมันเต็มหลอดปั๊บนะครับเห็นไหมครับว่าเราได้อะไร เราได้นะครับพลังโจมตี 20% และพลังป้องกันนะครับ 20% นะครับติดเป็นเวลากี่วิครับมาดู ติดเป็นเวลานะครับ96วิก็ประมาณนาทีกว่าๆเกือบ2นาทีนาทีครึ่งประมาณนาทีครึ่งนะครับเพราะฉะนั้นนะครับปานโกรธนะครับก็เลยจะดีมากๆนะครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำสายฟาร์มให้อัพปานโกรธส่วนดาบนะครับอัพเป็นอะไรนะครับดาบนะครับออฟเป็นไฟหรือว่านะครับออฟเป็นพิษก็ได้แล้วแต่นะครับถ้าเกิดว่า เป็นเศรษฐีนะครับก็อัพเป็นไฟแต่ถ้าเกิดว่าเศรษฐีนะครับไฟหมดก็อัพเป็นพิษครับ <laughs> เพราะฉะนั้นนะครับเสื้อกับดาบนะครับค่อนข้างที่จะสำคัญหน่อยส่วนประดับนะครับประดับเซตถ้าเกิดว่าในกรณีเพื่อนๆนะครับมีงบนะครับเยอะคุณก็ทำนะครับประดับ70ก่อนแล้วค่อยไปทำประดับ90ทีหลังแต่ในกรณีเซิร์ฟหลังๆเนี่ยเมื่อผมแนะนำนะครับให้เพื่อนๆไปทำประดับ90ทีเดียวเลยก็ได้ไม่ต้องทำประดับ70นะครับเพราะว่าประดับเซตตรงนี้นะครับมันจะเพิ่มนะครับเพื่อนๆนะครับเป็นปานแท้พอเราเป็นปานแท้ skill นะครับจะแรงมากๆเลย ส่วนนะครับค่าเซตตรงนี้ก็บอกไปแล้วว่าเพื่อนๆนะครับค่าปิดชีพมาจากตรงไหนหลายๆคนมาถามบ่อยๆว่าค่าปิดชีพมาตรงไหนพี่ค่าปิดชีพมันก็คือตรงนี้ครับคือการตีบวก8นะครับทั้งเซตนะครับตีบวก8ทั้งเซตเลยก็คือ อาวุธชุดนะครับรองเท้าแล้วก็แขนสองข้างครับแล้วก็นะครับเสื้อในตรงนี้นะครับคุณก็จะได้นะครับ ค่า stack พิเศษตรงนี้ครับก็คือค่าปิดชีพนั่นเอง ส่วนต่อไปครับนะครับนักดาบเราไม่มีอะไรมากครับนะครับนักดาบนะครับเฮ้ยใครมาวะเมื่อไอ้ตัวนี้หัวแดงมาวะนะครับไอ้น้ำใหม่นะครับตะกี้ผมไปฆ่ามันเว้ยมันหัวแดงมาครับมันโกรธเรานะครับมันหัวแดงเนี่ยครับพอเวลาเขายิงเราเห็นหัวแดงไหมครับเราอย่างเงี้ยครับเมื่อเขาจะติดหัวแดงยาวๆเลยนะครับอย่างเงี้ยครับเราให้เขาฆ่าไปถ้าอยู่ฝ่ายเดียวกันนะครับ ไปก่อนเพื่อนไปก่อนครับเพื่อนถือตรงนี้ตามไม่ได้ครับมันเดือดอยู่ครับมันยิงจนหัวแดงนะครับติดเยอะมันกะว่าติดเยอะๆนะครับแล้วก็ค่อยนะครับมาซื้อตัวนี้นะครับทีเดียวเลยสามารถแก้หัวแดงได้นะครับเพื่อนๆคนไหนยังไม่รู้นะครับไอโอ่งตัวนี้ครับนี่เลยนะครับไอโอ่งตัวนี้นะครับ980 เป้านะครับเพราะฉะนั้นมันน่าจะเดือดจัดไหมครับ <laughs> มันน่าจะเดือดจัดครับเพราะว่านะครับผมไปทับทีมตลอดนะครับสู้เขาไม่ได้นะครับนักดาบข้อเสียของนักดาบคือเรานะครับฟาร์มเก่งนะครับ PVP ไม่เก่งคือ 1-1 เนี่ยเราจะสู้ใครไม่ค่อยได้เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆคนที่เล่นนักดาบต้องทำใจนิดนึงเรื่องนี้เลยนะครับเรานะครับไม่สามารถนะครับสู้อาชีพอื่นที่ของเท่ากันได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากสู้เขาได้นะครับคุณต้องของเยอะกว่าปกติซะหน่อยนะครับอย่างเช่นเขาเติมล้านหนึ่ง เขาเติมล้านหนึ่งคุณก็ต้องเติม2 ล้านอะไรประมาณนี้นะครับถึงจะสู้เขาได้นะครับ ต่อไปมีอะไรอีกสัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์เลี้ยงผมแนะนำนะครับให้เลี้ยงแพนกวินทำไมถึงต้องเลี้ยงแพนกวินครับเพราะว่าแพนกวินเนี่ยพอเราคุณอัพไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับมันจะมีตัวนี้อยู่ครับคือแพนกวินนะครับโจมตีหลายเป้าหมายนะครับ พอเวลานักดาบนะครับตีโจมตีหลายเป้าหมายอยู่แล้วด้วยนะครับแล้วแพนกวินนะครับโจมตีหลายเป้าหมายไปด้วยก็จะทำให้คุณนะครับจบมอนไวคือมัน combo กับนักดาบนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคุณจะเลี้ยงตัวอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่ผิดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นนักดาบผมแนะนำนะครับให้เลี้ยงแพนกวินนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนครับมีตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะแพงหน่อยผมจะไม่แนะนำแล้วกันเพราะไม่มีด้วยแหละนะครับมันนะครับก็โจมตีหลายเป้าหมายเช่นกันแต่ว่านะครับเมื่อแพงหูชี่ครับผมบอกเลยนะครับ <laughs> แพงหูชี่ครับ เบอร์แล้วมีอะไรอีกไหมสำหรับนักดาบนะครับก็มี skill นะครับสัตว์เลี้ยง ลืมอะไรไปอีกไหม ส่วนชุดนะครับไอตัวนี้นะครับผมไม่ได้ทำนะครับส่วนชุดนะครับไอตัวนี้นะครับจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับชุดเซ็ตสุดขีดนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนหามาได้ก็ทำนะครับถ้าหาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรถามว่าทำแล้วมันดีไหมมันก็ต้องดีอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าในกรณีนะครับคุณมี stack นะครับที่เพิ่มขึ้นมายังไงมันก็ดีครับสำหรับชุดสุดขีดนะครับมีตรงไหนตกหล่นอีกหรือเปล่านะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับนักดาบนะครับก็ไม่มีอะไรมากครับมีเท่านี้แหละครับหลักๆก็คือที่เขามาถามกัน ไม่เข้าใจกันก็คือเรื่องปลานะครับเพราะฉะนั้นนักดาบนะครับมันนับปลาง่ายมากครับถ้าเกิดว่าคุณฟังผมที่ผมอธิบายไปเข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ นักดาบมีแค่เท่านี้นะครับประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่อง PINK ARKAZA ด้วยนะครับท่านเพื่อนนะครับอยากได้ข้อมูลนะครับดีๆแบบนี้นะครับก่อนใครนะครับสามารถไปดูผมขึ้นไลฟ์สดได้ตั้งแต่เวลา 6 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับถ้าเกิดผมมีนะครับข้อมูลอะไรใหม่ๆนะครับก็จะกลับมาบอกเพื่อนๆนะครับแล้วเจอคลิปหน้าครับผม